สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะเป็นช่วง ครัวใต้ในตราดนะคะ วันนี้จะมา แกงเผ็ด ปลาดุกนาใส่ใบยี่หร่าหรือว่าใบลานะคะ เดี๋ยวจะมาแนะนำ ว่าเครื่องแกงใต้ของเราใส่อะไรบ้าง ที่รู้ๆกันอยู่แล้วคือคนใต้เรากินขมิ้นนะคะ ขมิ้น ก็จะมีตะไคร้ กระเทียม หอม อพริกไทย ผิวมะกรูดข่าแล้วก็ขมิ้น แล้วก็นี่เลยค่ะพริกแห้ง กะปิ ค่ะแล้วก็ ใบลา ใบลาแล้วก็ใบมะกรูด อ่อนสัก สี่ห้าใบ แล้วนี่เลยค่ะ ที่สำคัญของเราเลยวันนี้ ก็คือปลาดุกนา ที่หนูกับพี่มิตรไปตกมาได้นะคะ สามตัว เครื่องของเรา จะ ใส่ พวกสัดส่วนเนี่ยค่ะ จะเยอะจะน้อยก็อยู่ที่ปลาด้วยนะคะ ปลาน้อยเราก็ใช้เครื่องน้อย ปลาเยอะเราก็เพิ่มพริกเพิ่มกระเทียมเพิ่ม ทุกๆอย่างเนี่ยค่ะ ขึ้นมา เพื่อที่ว่าให้มัน balance กันกับปลาเนาะมันจะได้อร่อยเข้มข้น คนใต้ของเราก็จะแบบ เครื่องแกงเข้มข้นอยู่แล้วมาที่หนึ่ง เรื่องแค่เครื่องแกงอ่ะนะคะ แล้วเดี๋ยว <laughs> หนูไม่ตำนะคะ ของหนูสะดวกหนูใช้ อันนี้เลยเครื่องปั่น เอาทุกอย่าง เอา เอาทุกอย่างเนี่ยค่ะ พวกหอมกระเทียมแล้วก็พริก ใส่ลงเครื่องปั่นเติมน้ำหน่อยนึง เพื่อที่เครื่องปั่นทำงานได้นะคะ สักพักพอเราปั่นแหลกแล้วเราก็เติมกะปิลงทีหลังอะค่ะ เดี๋ยวมาตามดูตอนที่เครื่องเครื่องแกงเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวจะแกงให้ดูค่ะ เนี่ยค่ะ กะปิ เราก็จะใส่ประมาณนี้นะคะ เนี่ยก็ปั่นไปแล้ว แหลกแล้วนะคะละเอียดแล้ว เราก็จะใส่กะปิลงไปเลย แล้วเราก็ปั่นต่อ ปิดฝาปั่นต่อเลยนะคะ ก็ เนี่ยนะคะ ได้เครื่องแกงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จัดแจงเทใส่หม้อเลยค่ะ อืม จะเยอะ ดูว่าเยอะนะคะ แต่ว่า ทั้งน้ำทั้งอะไรด้วยค่ะ แต่มันก็ต้องเข้มข้นไว้ก่อนนะคะ แกงเผ็ดนะคะ แกงเผ็ดใต้เนาะ แล้วเราก็เติมน้ำ เติมน้ำ กะประมาณดูค่ะ โอเค โอเค เท่านี้ได้ ยังไม่ถึงครึ่งหม้อนะ เพราะว่าปลามันหน่อยเดียว เสียดายเครื่องแกง เทให้หมดก่อน ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอา หม้อน้ำแกงไปตั้งไฟอะนะคะ ไปตั้งไฟให้เดือด ปิดฝาแล้วรอให้เดือดนะ แล้วเราก็จะเอาเนื้อปลาใส่กันนะคะ ตามไปดูกันค่ะ นี่เครื่องปรุงของเรานะคะ จะใช้แค่น้ำปลา เกลือนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ผงชูรส แล้วก็น้ำตาลตัดรสนิดนึงอะค่ะ เดี๋ยวรอน้ำแกงเดือดแล้วเราก็จะปรุงรสอะนะคะ น้ำแกงก็เดือดเป็นที่เรียบร้อยอะนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ปลากันเลย ปลาค่ะ เทเลย ใส่ทั้งถ้วยเลย ล้างมาอย่างดีละ โอเค ใส่ปลาแล้วก็อย่าไปคนมันอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราคนมันมันจะมีกลิ่นคาวอะนะคะ เห็นเขาว่ากันอย่างนั้น เราก็เลยทำตามมา ตั้งแต่พ่อแม่เราสอน เราก็ไม่คนนะคะ เราเลือกที่จะรอให้มันเดือดอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราก็จะใส่เครื่องปรุงรส ปิดฝารอค่ะ ก็ เราก็จะปรุงรสอ่ะนะคะ อ่า น้ำแกงก็เดือดขึ้นมา อีกครั้งแล้ว เราก็ เติมน้ำปลาค่ะ น้ำปลาหน่อยนึงนะ น้ำตาลทราย นิดนึงค่ะ นิดเดียว ตัดรส ตัดรสเค็ม แล้วก็ เกลือ ใส่เกลือนะคะ นิดนึงเหมือนกัน กลัวจะเค็ม และที่ขาดไม่ได้ก็คือ ผงชูรส ใส่เยอะอร่อยเยอะ ใส่น้อยอร่อยน้อยนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วเดี๋ยว สักพักหนึ่ง ให้ปลาสุกดีกว่านี้เราก็จะใส่ใบลาและใบมะกรูดลงทีหลังอ่ะนะคะ ค่ะ ปลาก็สุกแล้วนะคะ ทีนี้เราสุดท้ายท้ายสุดเลยเราก็จะใส่ใบลา ใบยี่หร่าเนี่ยค่ะ หรือว่าใบลาปากฝอกบานเล่าอะนะคะ แล้วก็ใบมะกรูด ใบกรูดนะคะ สักสี่ห้าใบ ใส่ลงไปเลย เนี่ยค่ะเตร้อย เตชูรสแล้ว ถ้าไม่หอม ถ้าไม่นำแกงออกมาหอมร้อยค่ะ อืม คนใต้บ้านเราก็ไม่ต้อง ไม่ไม่ลืมสำเนียงนะคะ มันเบื่อๆก็ต้องแล้งตายอยู่ดีอะค่ะ ถึงแล้งกลางอะไม่ใจก่อยฉับลาวนี่ <laughs> พูดกลางไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ ขอโทษทุกคนด้วยอาจจะออกทองแดงบ้างอะค่ะ ภาษาที่เอามาใช้ก็จะเป็นภาษาใต้ แล้วเอามาเข้ากับกลางอะค่ะ มันก็จะเลยดูทำมงทำแม่งหน่อย เนี่ยค่ะ แล้วเดี๋ยวคนที่จะชิมแกงหม้อนี้กินแกงหม้อนี้ก็เป็นใครไม่ได้นะคะ ต้องเป็นสามีเราเองอะค่ะ เพื่อที่ว่าถามว่าอร่อยไหม คำตอบก็คือจะได้ชื่นใจค่ะ คืออร่อยอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าไม่อร่อยก็ต้องทำกินเองอะนะคะ <laughs> แกงก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วอะนะคะ เดี๋ยวเราจะตักไปให้พี่มิตรชิมกันดูนะคะ นี่ชิมปลาดุก ใบลาหน่อย ตักติดใบลาหน่อย ใบยี่หร่าพี่มิตรเขาชอบแกงใต้ค่ะ เขาชอบกินเผ็ด ถ้าเป็นเมนูอย่างนี้ก็คือถูกปากนางมากเลย สมใจอยากอะนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปให้พี่มิตรชิม พี่มิตร <laughs> ชิมแกงหน่อย อร่อยหรือเปล่า ปลาดุกนาที่เราตกได้ไง ช่วงนี้ช่วงครัวใต้ในตาด วันนี้ก็เป็นแกงเผ็ดเนาะ
นี่อร่อยจังเลยนะ
อืม ยังไม่ทันชิมเลย
เพราะว่า เพราะว่าปลาดุกนามันอร่อยอยู่แล้ว
อ๋อ อร่อย เพราะมันเป็นปลาดุกนา ไม่ได้เป็นที่คนแกง อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยแล้วทำทำหน้าแบบนั้น
เผ็ดได้ใจ
<laughs>
เรื่องเผ็ดนี่ได้ใจเลยแหละ
อืม แล้วทีนี้ ปิดช่องไหมพี่จะปิดเองไหมหรือจะให้หนูพูด ก็คงจะเป็นหนูอีกแหละ ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ ขอฝากช่องไว้อีกนะคะ หากชอบอคลิปวิดีโอแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยว ครัวใต้ในตราดครั้งต่อไปจะเป็นแกงอะไรนั้น รอชมรอติดตามกันนะคะ เพื่อนๆพี่ๆทุกคนค่ะ งั้นวันนี้ก็ลาแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เผ็ด เผ็ดได้ใจ